เอาอย่างอยู่กันแค่ภูเก็ตค่ะเราไปและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ ก็ได้ไปเปิดโครงการมหกรรมอาหารทะเลและการกีฬา เพื่อที่จะกระตุ้นการใช้จับจ่ายนะ สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นกันค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็ไปเป็นประธานเปิดงานโครงการมหกรรมอาหารทะเลและการกีฬาประจำปี 2565ค่ะ
ครับ
จัดกันที่สวนนวมินทราชา 87 พรรษาอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ต งานนี้ก็มีนายอนุภาพรอดควันยอดระบำค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายเฉลิมพลเกิดทรัพย์นายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรค่ะแล้วก็มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมีผู้บริหารผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนเข้าร่วมงานค่ะ
ครับการจัดโครงการครั้งนี้นะครับเทศบาลตำบลศรีสุนทรรวมกับจังหวัดภูเก็ตนะครับจัดขึ้นมีผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับมารวมออกร้านจำหน่ายอาหารกว่า100ร้านครับอยากไปไหมครับน้องยอม
อยากไปแล้วตาหนู
เพราะ มีอาหารพื้นบ้านนะ
ค่ะ
มีซีฟู้ดนะครับมีอาหารชุมชนมีสินค้าทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการครับนอกจากนี้ยังมีการแสดงบนเวทีศิลปินในท้องถิ่นนะครับมีกิจกรรมการออกกำลังกายของชาวศรีสุนทรนิทรรศการนะครับ สุขาภิบาลอาหารและก็ความปลอดภัยทางด้านอาหารด้วยนะครับมีจุดเช็คอินมีจุดถ่ายภาพมาที่เราเห็นนะคึกคักทีเดียวรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาแกกาบอกว่าภูเก็ตนะครับเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพเป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวสำคัญซึ่งการจัดงานครั้งนี้ช่วยเพิ่มรายได้ในครัวเรือนครับเกิดการจ้างงานนะครับนะให้กับผู้ประกอบการและประชาชนในท้องถิ่น
อืม ค่ะ
กระตุ้นการจับจ่ายรายได้ให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นช่วยบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิดได้นะครับ
ค่ะ
เห็นภูเก็ตและก็ชื่นใจนะครับตอนนี้เริ่มฟื้นกันจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ด้านของการท่องเที่ยวเพราะรายได้จากการท่องเที่ยวถือเป็นรายได้หลักของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า1 พฤษภาคมทำให้หลายคนยิ้มได้ครับน้องยิงออม
ใช่ค่ะ